ที่บริเวณด้านหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายรณกิจเอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยาให้การต้อนรับทีม สิบสาม หมูป่าที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงตามความฝันของทั้ง สิบสาม คนก่อนจะเดินทางมายังสวนนงนุชพัทยาตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อท่องเที่ยวชมสวนรถสวนตะบองเพชรและหุบเขาไดโนเสาร์โดยที่สวนนงนุชน้องๆทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนได้ชมโชว์รูมรถภายในสวนนงนุชซึ่งมีรถหรูรถแปลกที่สะสมไว้นับ เจ็ดสิบ คันมาจอดให้กับนักท่องเที่ยวได้ยนต์โฉมและรถทุกคันยังติดทะเบียนโฟร์ซึ่งได้มีการประมูลมาตั้งแต่เลข โฟร์วัน ถึง โฟร์ไนน์ มากกว่า สี่สิบห้า ทะเบียนมาโชว์ให้ชมก่อนเดินทางไปชมสวนตะบองเพชรสองซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่มีกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วมุมโลกประมาณ ห้าพัน ต้นซึ่งสวนแห่งนี้บรรจงสร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้หันกลับมาสนใจและตระหนักถึงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้หายากอีกทั้งเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติก่อนจะไปยังหุบเขาไดโนเสาร์ดินแดนสัตว์โลกล้านปีที่ได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้คืนชีพไดโนเสาร์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สายพันธุ์จำนวนมากกว่า หกร้อย ตัวถูกบรรจงสร้างสรรค์ให้เสมือนจริงพร้อมระบบเอฟเฟกต์เสียงของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆให้ดูเหมือนจริงยิ่งขึ้นนิราชทิพย์ศรีข่าวภาพนันทพลทิพย์ศรีรายงาน